อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์นะคะนักเรียนชั้นม.2 ทุกคนเลยนะคะ วันนี้นะคะ เรามาเจอกันหน้าชั้นเรียนออนไลน์นะคะบ่ายโมงตรงนะคะในรายวิชา การงานอาชีพนะคะนักเรียนวันนี้คุณครูมีความรู้มีเกร็ด งานเกษตรมาฝากนักเรียนด้วยนะคะถ้านักเรียนอยากรู้เพิ่มเติมให้นักเรียนเข้าพร้อมกันหน้าชั้นเรียนออนไลน์นะคะให้นักเรียนรีบทำภารกิจของตัวเองให้เสร็จทานข้าวให้อิ่มละหมาดให้เสร็จแล้วก็เราก็มานั่ง แลกเปลี่ยนความรู้นะคะหน้าชั้นเรียนออนไลน์นะคะบ่ายโมงตรงนะคะนักเรียนคุณครูให้เลทได้15นาทีนะคะวันนี้มีการเช็คชื่อด้วยนะ วันนี้อยากเจอนักเรียนทุกๆคนเลยใครที่ไม่มีภารกิจอะไรขอให้นักเรียน เข้าชั้นเรียนออนไลน์นะคะส่วนนักเรียนคนไหนที่ไม่สบายนะคะคุณครูก็ขอดุอานะคะขอให้นักเรียนนะคะ หายเร็วๆนะคะหายไวๆแล้วก็ขอให้อัลเลาะห์คุ้มครองนะคะช่วงนี้ ให้นักเรียนนะคะทุกคนเลยรักษาสุขภาพด้วยนะคะออกไปไหนมาไหนนะคะขอให้นักเรียนนะคะใส่แมสด้วยนะคะกลับมาก็ให้ล้างมือนะคะให้ล้างมืออะไรให้เรียบร้อยนะคะแล้วก็ ให้ดูแล สุขภาพตัวเองเยอะๆนะคะขอให้นักเรียนนะคะ ผ่านพ้นวิกฤตโควิด -19 นี้ไปด้วยดีนะคะแล้วก็อย่าลืม บ่ายโมงตรงเราเจอกันหน้าชั้นเรียนออนไลน์ค่ะวัสสลาม